ครับสวัสดีครับเกษตรซิตี้ Channel นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับคลิปเรื่องของปั๊มน้ำนะครับเพื่อนๆให้ความสนใจอย่างมากนะครับแล้วก็มีการสอบถามปั๊มน้ำอันไหนยี่ห้อไหนดีหรือว่าใช้ถังเก็บน้ำแบบไหนดีนะครับจนมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งครับที่บอกว่าให้ผมช่วยทำคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งปั๊มน้ำให้นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเรื่องของการติดตั้งปั๊มน้ำแบบโดยพื้นฐานนะครับที่ง่ายๆและไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถทำได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับหจก.พงษ์เกษตรอุตรดิตถ์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับที่เอื้อเฟื้อข้อมูลดีๆนะครับให้กับผมมาทำคลิปนี้นะครับการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับจะมีอยู่สองอย่างนะครับส่วนใหญ่ที่ใช้ทำกันนะครับหนึ่งคือเป็นแบบพื้นฐานเลยนะครับสองเป็นแบบบายพาสครับสองแบบในการติดตั้งแบบนี้นะครับเป็นแบบที่ใช้กันแบบว่าแพร่หลายและเป็นสากลนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ advance นะครับก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมก็ยินดีจะมาตอบคำถามให้นะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องเริ่มจากมิเตอร์น้ำเลยครับมาถังเก็บน้ำนะครับแล้วก็มาปั๊มน้ำนะครับเราก็ต้องมาใส่วาล์วนะครับตรงนี้เลยครับระหว่างถังเก็บน้ำนะครับกับปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มาอุปกรณ์เครื่องใช้น้ำเราพวกก๊อกน้ำพวก shower นะครับพวกซิงค์ล้างจานนะที่ใช้น้ำต่างๆนะครับแล้วก็ใส่วาล์วระหว่างปั๊มน้ำกับอุปกรณ์ของเรานะครับนี่เลยแล้วก็เรามาใส่ตัวลูกลอยด้วยนะครับตรงถังเก็บน้ำนี่ครับเสร็จแล้วถามว่าทำไมถึงต้องใส่วาล์วเบื้องต้นนะครับเวลาปั๊มเราเสียนะครับเราจะไปส่งซ่อมนะครับเราจะไป service นะเราก็สามารถจะปิดก๊อกน้ำเพื่อจะเอาปั๊มน้ำออกไปซ่อมได้ถูกไหมครับอ่าโอเคอันนี้เคสแรกเลยครับง่ายมากๆนะครับตั้งแบบ basic นะครับต่อมาแบบสองนะครับอันนี้แบบบายพาสครับแบบบายพาสเนี่ยครับเราเริ่มเหมือนกันเลยเริ่มจากมิเตอร์น้ำนะครับมาถังเก็บน้ำนะครับมาปั๊มนะครับแล้วก็มาอุปกรณ์ของเรานะครับเราก็ใส่วาล์วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ลูกลอยหน่อยนะครับโอเคทีนี้นะครับแบบบายพาสเนี่ยในกรณีที่ไฟมาปั๊มเสียขึ้นมายุ่งเลยใช่ไหมครับทีนี้เราก็ต้องต่อบายพาสครับอ่าในการต่อบายพาสแล้วนะครับเราก็เดินอีกเส้นหนึ่งนะครับมาทางนี้เราก็ใส่วาล์วเพิ่มนะครับอยู่ตรงบายพาสนี่นะครับโอเคสมมุติว่าถ้าไฟไม่มีนะครับเราก็ต้องปิดวาล์วเพื่อกันไม่ให้น้ำจากมิเตอร์เข้ามาในถังเก็บน้ำนะครับแต่เราก็ไปเปิดวาล์วตัวที่ห้าแทนนะครับเปิดปุ๊บน้ำนะครับก็จะไหลจากมิเตอร์น้ำผ่านวาล์วมาทางบายพาสแล้วก็เข้ามาทางอุปกรณ์น้ำของเราใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะครับวาล์วตัวที่สองเนี่ยเราก็ต้องปิดเหมือนกันครับปิดเพื่ออะไรครับปิดเพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับเข้าปั๊มครับนี่ครับแบบบายพาสครับตามหมู่บ้านก็ตามหรือว่าตามบ้านจัดสรรก็ตามหรือว่าตามบ้านเพื่อนๆก็ตามนะครับเขาก็วางระบบกันแบบนี้ครับแต่ส่วนใหญ่นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบบายพาสครับส่วน advance จริงๆครับมีแบบต่อ บายพาสจากมิเตอร์น้ำมาทางปั๊มน้ำเลยก็ได้นะครับ แต่เราไม่นิยมให้ทำนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านก็ไม่ชอบครับ การประปาก็ไม่ชอบครับ เพราะว่าปั๊มน้ำก็จะดึงน้ำจากมิเตอร์น้ำมาเลยนะครับ โอเคครับ การติดตั้งปั๊มน้ำครับแบบสากลและแบบง่ายๆ และเพื่อนๆสามารถเข้าใจง่ายและทำง่าย มีอยู่แค่ สอง แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามมาใต้คอมเมนต์นี้ได้ทันทีนะครับ และสุดท้ายนี้ครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe นะครับ แล้วกดแชร์นะครับคลิปเกษตรซิตี้ Channel อันนี้ด้วยนะครับ แล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ